สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ กับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ มาดู วันนี้มาดูทองเงินหิวครับ หิวมากๆเลยครับ ดูครับ ความหิวความอยากของเขาครับ ลุยอย่างเดียวเลยครับ ไม่กลัวตกเลยครับ ไม่กลัวตกเหวเลยครับ ระวังตกกันทองเงิน ดูครับ จะเอาไม้ไผ่ครับ จะเอาได้ไหมครับ ลุ้น ลุ้น จะเอาได้ไหมครับ นู่น อยู่ไกลมากครับ ดู ดู ความหิวของเขาครับ ความ โอ้ เอาได้ เอาได้ เก่ง เก่งมากครับ ความฉลาดของน้องทองเงินครับ ในที่สุดก็เอาได้ครับ หักแล้วก็ถอยออกมากินเลยครับ โอ้ ฉลาดมากๆครับ นี่พ่อควานจะมาให้ดูครับ นี่ทองเงินหัก กิ่งเบ้อเร่อเลยครับ เป็นไม้ไผ่อ่อนๆครับ ใบก็เยอะครับ นี่ใส่จะได้กินอิ่มแล้วครับวันนี้ นี่ครับ ที่จะอยู่ไกลมากครับ น้องก็พยายามครับ เอามาจนได้ครับ น้องเก่งมากครับ กินสบายใจเลยทีนี้ กินใจเย็นเลยครับ ได้แล้วครับ ความฉลาดความหิวของน้องทองเงินครับ เป็นต้นที่ช้างกินไม่ได้ครับ ต้นนี้ครับ เยอะมากครับ ต้นบอนครับ เรียกต้นบอนครับ สวยงามมากครับ แต่ช้างกินไม่ได้ครับ นี่ครับ ทองเงินความหิวความฉลาดของน้องครับ ได้หักกิ่งเบ้อเร่อเลยครับ ลงมาครับ กินสบายใจเลยครับ ปล่อยให้น้องกินไปก่อนครับ ก็วันนี้ก็ วันที่ 3 แล้วที่พ่อควานพาออกมาเดินออกกำลังกายครับ จากที่น้องไม่สบายมาหลายวันครับ ตอนนี้พ่อควานพาเดินบ่อยๆครับ เพราะว่าพักฟื้นร่างกายให้น้องครับ จะได้หายเร็วๆครับ หายปกติ ตอนนี้น้องก็หายเป็นปกติแล้วครับ แต่อยากจะให้น้องออกกำลังกายเรื่อยๆครับ เพราะว่าน้องมีน้ำหนักเยอะครับ จะให้พาออกกำลังกายจะให้น้องเต็ม 100% ครับ แต่ตอนนี้น้องก็ 85% แล้วครับ 90% แล้วประมาณนี้แหละครับ จากอาการที่น้องไม่สบายครับ นี่น้องก็ประมาณ 90% แล้วครับ อีกวันสองวันก็ถึง 100% แล้วครับ แต่ตอนนี้น้องก็กินปกติแล้วครับ กินไม่เลือกแล้วครับ กินปกติแล้ว การหลับนอนของน้องก็หลับปกติครับ ไม่ซึมไม่ง่วงกลางคืนกลางวันครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ท่านใดสงสารน้องครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ นี่ยอด sub ของน้องก็ยังน้อยมากครับ น้องก็ตกงานอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ตกงานอยู่ที่ภูเก็ต กันหลายเชือกเลยนะครับ 9 เชือกนะครับ อยู่ด้วยกันครับทั้งหมด ขอฝากพ่อแม่แม่ FC นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องของน้องด้วยนะครับ ยอด sub ของน้องยังน้อยมากครับตอนนี้ครับ เป็นแต่ก่อนก็จะเป็น ทางของน้องเดินขนแขกครับ แต่ก่อนครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะยืนชมวิวครับ ถ่ายวิวครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแขกครับ เดินไป เส้นนี้แหละครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูวิวครับ วิวทะเลครับวิวทะเลสวยๆครับ นี่ครับ วิวทะเลสวยงามมากครับ ครับวิวทะเลสวยงามมากครับ มองไปจะมองเห็นทะเลครับ เห็นภูเก็ตครับ นู่น น้องกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่จะเป็นรีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ท น้องกินอาหารกินต้นไผ่อยู่ ปล่อยให้น้องกิน ตามสบายเลยครับ แถวนี้จักจั่นก็เยอะครับ ดูครับได้ยินไหมครับ จักจั่นครับ จักจั่นร้องครับ ตรงนี้จะธรรมชาติมากๆครับ มองไปจะมีต้นไม้อยู่ข้างๆครับ จะเป็นร่มไปตลอดครับ ในป่านี้จะได้ยินเสียง จักจั่นนะครับ ร้อง การ้องครับธรรมชาติดีมากครับ นี่พ่อควานก็ได้พาน้องมาเดินเล่นอีกวันครับ พาเดินออกกำลังกายอีกวันครับมากินต้นไผ่อีกวันครับ เพราะว่าน้องก็เพิ่งหายจากอาการท้องเสียมา สองวันครับ2-3 วันเนาะ ที่ว่าน้องไม่สบายครับน้องไม่กินหญ้าครับ น้องไม่กินหญ้าก็2-3 วันครับ3 วัน นี่ก็พ่อควานก็พามาออกกำลังกาย จะให้น้องได้พักฟื้นเร็วๆครับ ไปฝั่งไหนอีกเดินน้องเดินไปเรื่อย น้องได้มากินตรงนี้อีกแล้วครับ ให้น้องเดินกินไปเรื่อยครับ ให้ผ่อนคลาย จากที่น้องไม่ได้กินหญ้ามา2-3 วันนะครับ ไปกินฝั่งนู้นอีกแล้ว นะครับตรงนี้สวยงามมากครับมองไป มันก็จะเห็นพระใหญ่ครับ มองเห็นพระใหญ่ครับอยู่ฝั่งนู้นครับข้างบนเขาครับ บรรยากาศวันนี้ครับไม่ค่อยร้อนครับอากาศทำท่าครึ้มๆครับ ครึ้มแดดครึ้มฝนนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวอีกที่หนึ่งครับ มองเห็น ทะเลครับ นี่จะพาน้องมาเดินออกกำลังกายอีกวันครับจะได้ หลังจากที่น้องไม่สบายมา2-3 วันนะครับให้น้องมาถูต้นไม้ครับกินต้นไม้ จะให้ได้น้องพักฟื้นเร็วๆครับให้ร่างกายแข็งแรงเร็วๆครับ ตอนนี้น้องก็ เริ่มจะโอเคแล้วครับ น้องกิน เยอะขึ้นแล้วครับนู่นนะครับดูคำเบ้อเร่อเลยครับ กินไปด้วยถูไปด้วยครับ ช่างมีความสุขมากๆ ครับ ก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ท่านใดสงสารน้องครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดซับของน้องยังน้อยมากครับ ขอฝากช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดซับของน้องยังน้อยมากครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม